สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่มหาอร่อยหัวหิน102ก็ร้านนี้นะครับ จะเป็นร้านที่แบบว่าเรามากินกันรอบ2แล้วก็จะค่อนข้าง ที่มีอาหารทะเลค่อนข้างสดนะครับ แล้วก็อร่อยนะครับ ครั้งที่แล้วพนักงานปิ้งกุ้งให้ <laughs> ครั้งนี้ไม่รู้ว่าพนักงานจะปิ้งกุ้งให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป let's go เพื่อนๆก็มาดูกันนะครับ ว่าที่ร้านนี้มีอะไรบ้างเนาะก็จะมีเป็นพวกแบบว่า หมูนะครับ เป็นหมู สามชั้นแล้วก็หมู นุ่มหมูธรรมดาทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่ารายการหมูกระทะเลยนะครับ นี่อันนี้จะเป็น signature ของร้านนี้นะครับ ก็จะมีเป็น ปลาหมึกนะครับ มีเป็นปลาหมึกมีเป็นกุ้ง นะครับ แล้วก็จะมีเป็นปูนี่เป็นปู นะครับ มีหอยแมงภู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูโซนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะครับ โซนเครื่องดื่มถัดมาก็จะเป็นโซนน้ำแข็งน้ำเปล่านะครับ แล้วก็จะมีไอศครีมด้วย นี่ครับไอศครีม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของหวาน นะครับ ของหวานก็มีหลายอย่างมากเลยนะครับ มีแตงโม มีสับปะรด ทองหยิบทองหยอดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นจานตักของแล้วก็เป็นน้ำจิ้มเขานะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับซีฟู้ดกับน้ำจิ้มสุกี้นะครับ ก็จะค่อนข้างเด่นนิดนึงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกผักนะครับ มีผักมีเป็นเต้าหู้นะครับ เต้าหู้หลอดนะครับ แล้วก็จะมีเป็นไข่ มีเป็นผักด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นส้มตำนะครับ ใครอยากกินส้มตำก็มาตำมันได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เมนูกันมาแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นเมนูตามนี้ครับ มีเป็นกุ้งสดนะครับ มีเป็นกุ้งที่เราย่างเลยนะครับ พนักงานย่างให้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นปลาหมึกที่พนักงานย่างให้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งสดเป็นปูนะครับ แล้วก็จะมีของกินเล่นทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูหมูกระทะ แล้วก็จะมีเป็นหมูกระทะที่เราปิ้งกันไว้แล้วนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเตาปิ้งย่างนะครับ เตาปิ้งย่างนี้เดี๋ยวพนักงานแล้วเขาก็จะมา กับเมนูกับเป็นกับปลาหมึกให้เราตลอดนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นเมนูที่เราจะต้องเอาอาหารสดไปให้กับทางเชฟนะครับ เชฟก็จะ ทำมาเป็นกับข้าวให้เรา เราก็ต้องเอาเป็นพวก ปลาหมึกสด เอาเป็นพวกปลาหมึกสดไปนะครับปลาหมึกสดกุ้งสดไปให้ทางเชฟนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านนี้จะอร่อยจริงไหมไปเริ่มกินกันได้ let's go เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันว่า เมนูแต่ละอย่างจะอร่อยไหมนี่มาลองกันเลย กุ้งนะครับ นี่เป็นไง เราจับกินไป ว้าวเป็นไง กินน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อย นี่ก็เป็นปลาหมึก ที่ตัดแล้วนะครับนี่จิ้มซีฟู้ดเลย แบบนี้เลยปึ๊บแล้วมากิน อร่อย นี่เดี๋ยวหมูจะไหม้ขอกลับหมูแป๊บนึง ชิ้นนี้ได้แล้วเนี่ยนี่ ชิ้นนี้เกรียมไปหน่อย อันนี้แล้วกัน นี่เป็นไง เดี๋ยวเอานี้ไปวางแทนก่อน นี่3ชั้น สามชั้นไปวาง นี่เดี๋ยวมาชิม ต้มยำนะครับ เข้มข้นมากนะครับอย่างสุดท้ายก็จะเป็นกุ้งเหมือนกันนี้ เมนูผัดนะครับเราให้เขาผัดให้ โอ้โหเป็นหอยด้วยดู อร่อย ก็ขอตัวเพื่อนๆไปกินก่อนนะครับ
A few moments later.
ก็เดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายก็ทั้งหมดคนละ299 บาทนะครับก็จะไม่รวมเตาย่างนะครับเตาย่างก็จะราคา50 บาทแล้วก็จะมีเรื่องของตัวน้ำมะพร้าวนะครับในราคา9 บาทนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับร้าน มหานิยมนะครับ มหานิยมหัวหิน102นะครับ เป็นซีฟู้ดหัวหิน102ต้องบอกงี้ถ้าพูดผิดอีกแล้ว ก็เพื่อนๆมาก็สนใจมาได้นะครับก็เดี๋ยว พวกเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุกรู